สวัสดีค่ะ วันนี้จิมจะมานั่งคุยแบบง่ายๆนะคะ พอดีมีคนทางบ้านนะคะ ถามมาว่าจะเริ่มต้นไปตลาดซื้อของยังไงดี จากคนที่ทำอาหารไม่เป็นเลย เพิ่งจะเริ่มต้นของการทำอาหารนะคะทำอาหารว่ายากแล้ว แต่ว่าการจ่ายตลาดนั้นยากกว่าค่ะ วันนี้จิมมีเคล็ดลับดีๆในการจ่ายตลาดมาฝากค่ะ ข้อ1นะคะก็คือการเลือกตลาดให้เหมาะสมนะคะ ตลาดหลักๆของเราก็จะมีตลาดสดกับในห้างสรรพสินค้านะคะ ข้อดีกับข้อเสียของ2อย่างนี้ก็คือห้างสรรพสินค้านะคะ ค่อนข้างสะดวกมีของครบหลากหลาย เราสามารถเลือกเองได้ หยิบจับอะไรไม่ต้องกลัวใครว่านะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมีชื่อบอกว่ามันคืออะไรราคาเท่าไหร่ คือเราไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันถูกต้องหรือเปล่าเพราะมันมีชื่อติด แต่ข้อเสียก็คือมันจะค่อนข้างราคาสูงกว่าตลาดสดใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของการไปตลาดสดละกันเนาะเพราะว่าในห้างเนี่ยทุกคนสามารถไปเองได้อยู่แล้วสำหรับตลาดสดนะคะ ก็คือคำว่าตลาดสดมันก็คือของสดนั่นเองค่ะ ของมันจะสดแล้วก็ใหม่กว่าในห้างนะ ส่วนตัวจิมคิดว่าแบบนั้นนะคะ เพราะว่าในห้างเนี่ยกว่าจะแพ็คมาจากสวน กว่าจะมาแพ็คใส่ถุงกว่าจะกระจายสินค้าค่อนข้างใช้เวลาใช่ไหมคะแต่ว่าในตลาดสดเนี่ยคือซื้อจากสวนปุ๊บเอามาขายเลยอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างสดแล้วก็ใหม่ ถ้าต้องการซื้อของสดนะคะ อย่างเช่นพวกผักผลไม้หรือว่าเนื้อสัตว์ก็แนะนำให้ไปตลาดสดนะคะ จะได้ของที่สดกว่าใหม่กว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าค่ะไปถึงตลาดนะคะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นซื้ออะไรดี ขั้นตอนแรกนะคะ ลองเดินก่อนเดินสำรวจตลาดให้ทั่วๆก่อนค่ะว่า ตลาดเนี้ยมีอะไรขายบ้าง ตลาดเนี้ยมีอะไรน่าสนใจ ตลาดเนี้ยแต่ละอย่างมันแบ่งโซนยังไงอย่างแถวบ้านจิมเนี่ยตลาดมันจะเป็นตลาดเล็กๆเนาะไม่มีแบ่งโซนอะไรค่ะ ใครมาก่อนได้วางก่อน ใครมาหลังได้วางหลัง เพราะฉะนั้นแต่ละวันเนี่ยไม่ซ้ำเลยนะคะ แม่ค้าร้านค้าจะไม่ซ้ำเลย บางวันก็มีผักจากคุณตาคุณยายเอามาขาย บางวันก็ไม่มี บางวันก็มีอะไรแปลกๆผลไม้แปลกๆมาขายก็มีเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นลองเดินสำรวจก่อนว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างถ้าเราคิดเมนูมาจากบ้านแล้วว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไร เราก็ต้องรู้ก่อนว่าแต่ละร้านเนี่ยขายอะไรบ้างตรงไหนใช่ไหมอาจจะเดินวนดูก่อนแล้วก็สังเกตว่าอ๋อร้านขายผักนะ มีประมาณ 3-4 ร้านนะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ละร้านอาจจะขายไม่เหมือนกันราคาไม่เท่ากันเราก็ลองจำไว้ก่อน เราจะเริ่มต้นจากการซื้อของที่เบาก่อน แล้วก็ค่อยไปซื้อของหนักทีหลัง สมมติว่าวันนี้เราจะต้มจับฉ่าย มันก็จะมีผักมีหมู3ชั้น อยู่ๆเราจะไปซื้อหมู3ชั้น1กิโลแล้วก็หิ้วไปซื้อผักตรงนู้นได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะหนักแนะนำให้ไปซื้อผักก่อนเลยค่ะจะซื้อผักหัวไชเท้าตรงนี้มีร้านนี้มีหัวไชเท้าร้านนี้มีแครอทร้านนี้มีผักกวางตุ้งอะไรเงี้ยก็ต้องเดินเลือกดูค่ะแล้วก็ซื้อไปแล้วก็ค่อยไปซื้อหมูทีหลังได้ ถ้าเราจะมีเมนูปลาด้วย หรือว่าซื้อกุ้งมันก็จะมีน้ำแข็งมามันก็จะเปียกอาจจะหยดอาจจะย้อยเนาะเวลาที่เราหิ้วตามตลาด ก็แนะนำให้ซื้อของแห้งก่อน มีหลายคนที่ความจำไม่ค่อยดีเนาะจิมก็เป็นค่ะช่วงใหม่ๆอะไรเงี้ยเราจะไม่สามารถจำได้ว่าร้านเนี้ยของดีไหมร้านนี้ของมีคุณภาพไหมจิมใช้วิธีการจำโดยการชวนแม่ค้าคุยนะคะจิมจะจำลักษณะของการคุยได้วิธีการคุยหรือวิธีการสื่อสารของแม่ค้าได้ เวลาไปซื้อของรอบหน้าเนี่ยเราจะจำได้ว่าอ๋อร้านเนี้ยเราเคยซื้อร้านเนี้ยของดีนะมีคุณภาพราคาเหมาะสม จิมไม่ได้จำทุกร้านนะคะ ก็จะจำเฉพาะบางร้านที่น่าสนใจ เพราะถ้าเกิดเราจำทุกร้านเราก็จะสับสนเหมือนกันว่า เอ๊ะ ตกลงว่าร้านนี้ดีหรือไม่ดีนะ ร้านนี้เป็นยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จำเฉพาะร้านที่จิมชอบแล้วก็ร้านที่สนใจค่ะ จริงๆเราเหมือนหยิ่งนะว่าจะคุยเฉพาะร้านที่ขายของดี มันก็ใช่ค่ะ เพื่อที่ให้มันง่ายต่อเราเนาะ บางทีตลาดใหญ่มากเงี้ย แม่ค้าเยอะมาก เราจะจำทุกที่ไม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสอยากจะซื้อของเอาอะไรก็ได้ง่ายๆ ก็ได้เหมือนกัน แต่สำหรับจิมคือไม่ได้ไง จิมต้องแบบจำแม่ค้าร้านนี้ไว้เพื่อที่จะเป็นลูกค้าประจำเขาให้ได้ทำไมต้องเป็นลูกค้าประจำให้ได้ เพราะว่าเราอ่ะจะได้ซื้อของที่ถูกแล้วก็มีคุณภาพ ถ้าเราซื้อบ่อยๆแม่ค้าจะจำหน้าเราได้ใช่ไหมชวนคุยไปชวนคุยมาเนี่ยเริ่มสนิท พอเริ่มสนิทมากๆเนี่ยแม่ค้าจะไม่กล้าขายของไม่ดีให้กับเรา อย่างเช่น ผักเสียผักค้างคืน ผักมันเก่าแม่ค้าจะไม่กล้าขายให้ขาประจำเลยค่ะ เขาจะให้ของใหม่เสมอแล้วก็ได้ส่วนลดด้วย แล้วก็ต้องทำให้แม่ค้าเนี่ยจำเราให้ได้ด้วย แม่ค้าเขาเจอลูกค้าเยอะแต่เราเจอแม่ค้าน้อยกว่านานๆที่เราไปใช่ไหมเขาอาจจะจำเราไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง character เพื่อให้แม่ค้าจำเราให้ได้ อาจจะชวนคุยเรื่องแปลกๆ หรือว่าถ้าเราไม่ได้เด่นมากๆเนาะบางคนอาจจะมีลักษณะพิเศษอย่างเช่นตัดผมทรงแปลกๆอะไรเงี้ยหรือว่าแต่งตัวเปรี้ยวๆแม่ค้าเขาจำได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราเป็นคนธรรมดาแบบติดดินอ่ะเราไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นเราอาจจะชวนคุยก็ได้ค่ะชวนคุยเรื่องแปลกๆอย่างเช่นเรื่องหวยวันนี้ถูกไหมเลขอะไรเด่นเลขอะไรดังเนี่ยส่วนมากเนาะแม่ค้าเขาชอบคุยกันเรื่องหวยเราก็เอาด้วยเอากับเขาด้วย คือมันมี2อันนะก็คือจำร้านให้ได้กับให้แม่ค้าจำเราให้ได้ ร้านกับแม่ค้าก็คืออันเดียวกันใช่ไหมเราจำเขาได้แล้วแต่เขาอะจำเราได้ไหมแต่ถ้าเราต้องการเป็นขาประจำหรือว่าต้องการของที่ถูกและดีมีคุณภาพอะเราต้องทำให้เขาจำเราให้ได้ใส่ใจเราเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าเหนื่อยไหมในการที่ไปตลาดที่ต้องทุ่มเทขนาดนั้นเลยเหรอคุณจิมมันยากจังเลยแค่ไปซื้อของเองนะทำไมต้องทำขนาดนั้นด้วยอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะแต่ส่วนตัวจิมอะจิมซื้อของบ่อยไงซื้อทีนึงก็หิ้ว 2-3 รอบอะเดินวนแล้วก็หิ้วแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็หิ้วขึ้นรถอะไรเงี้ยใช้เวลานานในการไปซื้อของแต่ละรอบแต่ละวันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจิมก็เลยคิดว่าถ้าเราได้ของถูกลงอีกนิดนึงก็ดีนะอะไรเงี้ยค่ะถึงมันจะไม่เยอะแต่ว่ามันก็ดีนะมันก็คุ้มค่าสำหรับเราไงที่สำคัญก็คือมันได้ของดีด้วยของแบบมีคุณภาพด้วยสรุปว่าเคล็ดลับนี้นะคะหลายๆคนเอาไปใช้ได้นะคะลองไปปรับใช้ดูถ้ามีคำถามอะไรสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจไม่แน่ใจก็ทักแชทมาถามจิมได้นะคะหรือว่าใครอยากให้จิมมาพูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ